โอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมรบกวนเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะผมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมนะแล้วก็ผม live stream ทุกวันนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยและเล่นกันได้นะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกกันในเกมกันเลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมของ Roblox กันนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่กันใน EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะก็คือ EP ที่แล้วนะครับผมได้ทำการไปเล่นกับ ไปเล่นเขาเรียกอะไรนะ live stream นะครับ live stream สดไปเล่นกับ น้องๆนะครับผมเนาะและ EP นี้นะครับเราก็จะมาทำการลง ใต้น้ำกันนะครับผมนะก็คือ EP ที่แล้วนะครับเราได้ไปทำการไปสู้กับเกาะอาคาอินุนะครับเองนะครับแล้วก็เกาะอะไรวะ เกาะอะไรอีกเกาะนึงนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมนะ ก็ไปเกาะลาวามานะครับ แล้วตอนนี้เราเดินทางมากันในที่เกาะน้ำนะครับผมนะ ซึ่งไปสู้กับโรดี้หรือเปล่านะครับผมนะไอ้มันจะเป็นปลาฉลามนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการนะครับลงไปสู้กับมันเลยนะครับผมนะไปฟาร์มเนาะ โอเคผมก็ได้ฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วนะครับนะระดับแรกนะครับผมนะผมก็มา ตรงนี้นะครับ มาฟาร์มไอ้นี้ก่อนนะครับผมเนาะ ไอ้พวกนี้นะครับผมนะแล้วผมก็ไล่ไปตาม step เหมือนเดิม step เหมือนเดิมนะครับนี่ไล่ไปทางนี้เนาะ ปั๊บ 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 โอเคเรียกมันมานะครับให้มันกองรวมกันเยอะๆนะครับผมนะแล้วผมก็ทำการ ฆ่ามันนะครับหั่นศพ ฆ่ามันแบบทีเดียวนะครับผมเนาะ แบบนี้นะครับผมเนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เหลืออีก2ตัวนะครับก็จะจบ quest นะครับผมเนาะ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ไหนวะ อยู่ไหนอีกวะ อยู่ไซอยู่ไซวะ โอเคตอนนี้เราก็หมด quest กันแล้วนะครับผมนะจะขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ โบโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์ม กับไอ้นี้ต่อนะ โอเค นี่นะครับจะเป็นคนถือ มนุษย์เงือกนะครับนะแล้วก็ไล่ไป step เดิมนะครับ step เราเนาะแล้วมันมีคนฟาร์มอยู่เนี่ย แต่ step ก็คือการฟาร์มแบบวนรอบนะครับเนาะ โอเค ไงนี่ขอตัวไปฟาร์มก่อน last ones นะครับ โอเคนะผมตอนนี้เราก็ได้ทำการไปฟาร์มไปเฟิร์มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปเจอบอสโอดี้กันนะครับโฮดี้หรือโอดี้วะจำชื่อไม่ได้นะครับผมนะ โอเคทำการรับ quest กันเลยทีเดียวนะครับนะรับ quest บอสเนาะ โอเค นะครับ อย่าลืม ใช้ฮาคินะครับผมนะนี่ นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใช้ผลพระแล้วนะครับผมนะ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับผมนะผมได้ทำการมาเปลี่ยนเป็นผลพระ บุ้ม เซติกาเคนโช ซึ่งไอตัวเนี้ยเนี่ยมันมี2ร่างนะครับนี่มันกลายร่างแล้วนะครับผมนะก็คือร่างแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ร่างนี้แม่งโคตรโหดสัสๆเลยนะครับโอ้ยโอ้ย ปั๊บ skill Z ปั๊บ โอเค ซึ่งผมก็ได้ทำการสู้กับมันมาหลายรอบอยู่นะครับผมเนาะ แต่ก็คือ มันไม่เห็น drop ไออาวุธให้ผมเลยอ่ะผมก็งงมากนะ ยังไม่ได้อาวุธเลย ครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสู้กับบอสเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไป ไอ้นี้ต่อไปแล้วนะครับนะต่อไป โอเคนะครับตอนนี้ผมมาถึงที่เกาะสกายเปียครับที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปสุดของเกาะสกายเปียนะครับน่าจะเป็น เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนเกาะเป็นเกาะที่สูงกว่าสกายเปียอีกนะครับน่าจะเป็นโคตรสกายเปียนั่นเอง โอเคนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อดาบมานะครับนะซึ่งการที่เราจะได้ดาบนี้นะครับเราจะต้องมาซื้อตรงนี้เนาะ นะครับไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับผมเนาะก็จะเป็นในที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะ โอเค ก็ที่เราจะต้องไปนะครับมันอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ dash ไปนะครับผมเนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนกันเรียบร้อยแล้วเฮ้ย ใจเย็นเนาะต้องใช้พี่นะครับขออนุญาตรับ quest เนาะ โอเคแปลงร่าง ปั๊บ เดี๋ยวลองดูดิแรงไหมหอกกู โหความชำนาญพุ่งพรวดพุ่งพรวด ความชำนาญพุ่งพรวดพุ่งพรวด ฟันเร็วอยู่นะดาบนี้เนาะ เป็นดาบเกตสีม่วงนะครับ เนาะ ปั๊บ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  ฮะได้อะไรมา ปีกสวรรค์ เชได้ปีกสวรรค์วะ ครับ โอ้ยแต่ข้างบนนี้ฟาร์มเร็วดีนะเพราะว่ามอนไม่เยอะมอนเยอะมากนะครับผมเนาะ ผมว่าน่าจะเวลขึ้นรัวๆนะ เวลขึ้นไวมากแน่นอน โปร อันนี้จะเวล60ละนะครับผมเนาะโอ้เฮียลืมรับ quest เลย <laughs> มันฟาร์มดีเกินอ่ะฟาร์มดีจนลืมรับเลย นะครับค่า7ตัวนะครับผมนะสำหรับการรับ quest เจอ ปั๊บ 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 มีไหมมีตรงนู้นอีก วันนี้ฟาร์มทีกี่ตัววะเนี่ย5 ตัว 6ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ฟาร์มเพลินเกินไปก็เดี๋ยวนั้นอีกงอม <laughs> ตายแบบโง่เลยว่ะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราเกิดมาละเอาใหม่นะครับผมนะหลังจากที่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเพราะฉันเองนะครับผมที่ไม่เคยก้าวเดินพร้อมเธอ โอเคนะครับ อันนี้แล้วก็ใช้พ่นพระแล้วก็ลากมันมา เหมือนเดิม ลากมันมาเหมือนเดิม รัวรัว รัวรัวฟาร์มรัวนะจ๊ะ ฟาร์มรัวนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคเรารับ quest ต่อนะครับโอเค ฟาร์มรัวฟาร์มรัวฟาร์มรัว QC ได้ละปุ้มโอ้โห หมุนเบรเบสนั่นเองนี่ครับ มารับ quest ต่อเฮ้ย เจอหมุนเบเบสกูแค่นั้นแหละไง รับลากมาแค่นี้ หมุนเบเบสเอ้า <laughs> ถึงหมุนเบเบตัวเราก็ยังบางอยู่ดีนะครับ เฮ้ย ไม่จริง ทำไมมันไม่ถึงวะทุกคนผมงงว่า
ผมอยากใช้หุ่นเบเบ้เลยหุ่นเบเบ้แม่งทำเกินอ่ะ มาจ้าเอาไปเดี๋ยวมา โอเคต่อนะจ๊ะจุ๊บ โอเคเนาะ มา รัวรัวเจอหุ่นเบเบ้ หุ่นทำไมฮะ ไอตัวนี้โอ้น่าจะมี7ตัวมี6ตัวครับมี7ตัวรอบๆเนี่ยฟาร์มแบบ quest ฟาร์มแบบ quest เนี่ย โอเค นี่ไม่เป็นจริงเลยลาต่อนะจ๊ะลาต่อนะจ๊ะ มาตั้งแต่นี่เคยเลย
โอ้ช่วงนี้นี่ฟาร์มเวลขึ้นยากมากยากนะครับช่วงนี้ โอเคเลยอีกตัวหนึ่ง นี่มึงละกันมึงเลยละกันปั๊บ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 โอเค ปั๊บ นี่คืออะไร เวล75มันอยู่ตรงไหนวะ มันต้องลงไปโลกใหม่แล้วมั้งเนี่ย ผมว่ามันน่าจะต้องไป ลงไปอีกโลกหนึ่งแล้วครับผมว่าน่าจะคลิปนี้ก็น่าจะพอคิดแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะก็ฟาร์มตั้งแต่ เกาะมนุษย์เงือกนะครับขึ้นมาฟาร์มข้างบนนะครับผมนะเป็น ข้างบนนะครับเป็นไอ้นี่ ขั้นที่2นั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบุย